ฮยอนบินและซนเยจินควงคู่กวาดรางวัลใหญ่งาน Blue Dragon Film Awards ครั้งที่ สี่สิบหก งานประกาศรางวัล Blue Dragon Film Awards ครั้งที่ สี่สิบหก จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่หอประชุม เค บี เอส กรุงโซลเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ โดยมีคนในวงการร่วมงานอย่างคึกคักโมเมนต์ที่สร้างความประทับใจที่สุดค่ะ คือคู่รักฮยอนบินและซนเยจิน ต่างคว้ารางวัลกลับบ้านทั้งคู่ ด้านฮยอนบินค่ะ คว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม จากบทอันจุงกึนในภาพยนตร์สายลับฮาบิน เขากล่าวบนเวทีว่า บทนี้เป็นบทที่ท้าทายอย่างมาก ในตอนแรกผมปฏิเสธ เพราะคิดว่าผมรับผิดชอบไม่ไหว แต่ผู้กำกับเชื่อมั่นในตัวผม และนั่นเป็นแรงผลักดันให้ผมก้าวไปข้างหน้า รางวัลนี้ขอมอบให้ทุกคนที่ทุ่มเทเพื่อประเทศเรา และภรรยาเยจิน และลูกชาย รักและขอบคุณทั้งคู่จากใจครับ คำพูดนี้ค่ะ ทำให้ซนเยจินที่นั่งฟังอยู่ด้านล่าง น้ำตาซึมทันที ขณะที่ซนเยจินคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากผลงาน No Other Choice นับเป็นรางวัลสาขานี้ครั้งที่สองในชีวิตของเธอค่ะเธอกล่าวว่าผ่านมาแล้ว เจ็ด ปี ตั้งแต่หนังเรื่องล่าสุดของฉัน ฉันเคยสงสัยมากว่าตัวเองจะกลับมาทำงานได้ไหม แต่ผู้กำกับมอบความกล้าหาญให้ฉัน การได้ดูอีบยองฮอนแสดง ช่วยจุดไฟและความหลงใหลในการแสดงของฉันกลับคืนมา การเป็นภรรยาและแม่ทำให้มุมมองชีวิตของฉันเปลี่ยนไป ฉันอยากเติบโตทั้งในฐานะนักแสดง และในฐานะมนุษย์ รางวัลนี้ขอแบ่งปันกับสามีและลูกชายของเรานอกจากนี้ค่ะ ทั้งคู่ยังคว้ารางวัล Popular Star Award ร่วมกับพักจินยองและอิมยุนอา ฮยอนบินค่ะกล่าวว่า ผมรู้ดีว่ารางวัลนี้เกิดจากแรงสนับสนุนที่มั่นคงของแฟนๆ ผมซาบซึ้งมากครับ ซนเยจินค่ะก็บอกว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ลืมไม่ลง เป็นเกียรติที่ได้ขึ้นรับรางวัลกับสามีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มอบความทรงจำอันงดงามนี้ให้เรา ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ ฮยอนบินยังกล่าวด้วยว่าเรากลับมายืนบนเวทีพร้อมรางวัลในมืออีกครั้ง เหมือนตอนหลัง Crash Landing on You วันนี้เป็นอีกหนึ่งบทความสุขที่เรามีร่วมกัน ขอบคุณจริงๆครับ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN